สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Sport Insider นะครับ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับศึกฟุตบอลยูโร 2024 นะครับ สุดท้ายเป็นทีมชาติสเปนนะครับที่สมหวังคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 4 นะครับมากสุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยูโรนะครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งที่ต้องบอกว่าต้องพูดถึงนะครับนั่นคือทีมชาติอังกฤษนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นรองแชมป์ 2 ครั้งติดต่อกันเลยนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับกับเรื่องราวของรวมโมเมนต์ในฟุตบอลยูโร 2024 ครับ พูดถึงทีมแชมป์นะครับโอ้โหสเปนต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยคู่ควรอย่างมากนะครับผลงานของพวกเขาเนี่ยสุดยอดจริงครับยิงไป 15 ประตูนะครับแล้วก็เป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่ชนะ 7 นัดติดต่อกันไม่มีเสมอแล้วก็ไม่มีจุดโทษเลย ทีมชุดนี้คุมทีมโดยหลุยส์เดลาฟูเอนเต้นะครับเป็นโค้ชที่เข้ามาแทนที่ของหลุยส์เอลิเก้ที่พาสเปนเนี่ยตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในฟุตบอลโลก 2022 ก็ถือว่าล้มเหลวเหมือนกันนะครับสำหรับสเปนในฟุตบอลโลกที่ผ่านมาฟูเอนเต้เข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมครับต้องบอกเลยว่าฟูเอนเต้เน้นระบบนะครับระบบของฟูเอนเต้เนี่ยมีเกมรุกที่ดุดันกล้าได้กล้าเสียแล้วก็กล้าเปิดหน้าแรกกับทุกทีมนะครับสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จนะครับ สเปนกลับมาเป็นแชมป์ในระดับนานาชาติอีกครั้งนะครับรวมแล้วเนี่ยเป็นระยะเวลาถึง 12 ปีนะครับครั้งสุดท้ายที่สเปนได้แชมป์ระดับเมเจอร์เนี่ยคือปี 2012 นะครับในศึกยูโรแต่ถ้า นับรายการที่ไม่ใช่เมเจอร์เนี่ย ยูฟ่าเนชั่นลีกฤดูกาลที่แล้วเป็นสเปนที่ คว้าแชมป์ได้นะครับนั่นเท่ากับว่าฟูเอนเต้คุมสเปน 2 ปีได้แชมป์ทั้ง 2 ปีเลยนะครับที่สำคัญครับการคว้าแชมป์ของสเปนบนแผ่นดินของเยอรมันเนี่ยทำให้พวกเขาคว้าแชมป์มากที่สุดนะครับเหนือกว่าเยอรมันตอนแรกเท่ากันเนี่ย3สมัยพอสเปนได้ปีนี้ก็4สมัยครับแบบเดี่ยวๆเลยที่ได้มากที่สุดเยอรมันได้แค่3สมัยส่วนอิตาลีกับฝรั่งเศสเนี่ยก็ทีมละ2สมัยนะครับ นักเตะทีมชาติสเปนครับขุมกำลังของพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่าเล่นดีแทบจะทุกตำแหน่งเลยนะครับไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันถึงกองหน้าเซฟมหัศจรรย์ของอูไนซิมอนเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าปฏิกิริยายอดเยี่ยมนะครับกองหลังขยันเติมเกมบุกนะครับแม้ว่าก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เนี่ยถูกสบประมาทพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะมาร์คกูกูเรย่าเนี่ยแบ็กซ้ายนะครับที่ถูกโจมตีอย่างหนักแต่ว่าสุดท้ายเขาก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับส่วนนักเตะที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นก็คือกองกลางตัวรับอย่างทางโรดี้นะครับ จัดการเก็บกวาดแนวรุกแล้วก็รับผิดชอบเกมรับได้อย่างอยู่หมัดเลยนะครับที่สำคัญครับเชื่อมบอลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับต้องบอกว่าเป็นกำลังสำคัญจริงๆสำหรับทีมชาติสเปนนะครับขยับมาที่แนวรุกนะครับโอ้โหนีโกวิลเลียมส์ดานี่โอโมแล้วก็ LamineYamal ครับนี่คือ3ประสาน แนวรุกที่ต้องจับตามองครับหลังจากนี้เพราะว่าทั้ง 3 คนนี้อายุเนี่ยยังน้อยอยู่เลยนะครับสามารถต่อยอดแล้วก็เดี๋ยวจะพาทีมชาติสเปนเนี่ยเป็นแชมป์โลกได้อีกสมัยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องติดตามกันเลยนะครับในฟุตบอลโลก 2026 โดยรวมแล้วครับสเปนคือทีมที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับในตลอดทัวร์นาเมนต์คู่ควรกับการเป็นแชมป์ยูโร 2024 ด้วยประการทั้งปวงนะครับเกมรับสมบูรณ์แบบนะครับเสียประตูยากนะครับเกมรุกทีมเวิร์กระบบทีมยอดเยี่ยมนะครับก่อนแข่งเนี่ยสเปนไม่ได้ถูกหมายมั่นหรือว่าถูกมองว่าเป็นทีมเต็งนะครับแต่ว่าสุดท้ายพวกเขาก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าด้วยระบบทีมเนี่ยครับสำคัญกว่านักเตะคนใดคนหนึ่งนะครับสุดท้ายพวกเขาประสบความสำเร็จได้นะครับแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าไม่จำเป็นครับต้องมีนักเตะที่ดังนะครับดูอย่างทีมรองอย่างอังกฤษเนี่ยครับรองแชมป์ยูโร2ปีติดครับขนนักเตะดาวดังมาเพียบเลยนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่าถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์นะครับภายใต้การคุมทีมของแกเรธ เซาเกตสุดท้ายต้องไล่ล่าความฝันไล่ล่าความสำเร็จ แชมป์ระดับเมเจอร์ไปอีกนะครับก่อนหน้านั้นพวกเขาประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกปี 1966 นับระยะเวลานี้ 58 ปีเข้าไปแล้วนะครับสุดท้ายก็ผิดหวังเดี๋ยวต้องรอครับฟุตบอลโลกปี 2026 รวมแล้วระยะเวลาไปถึงตอนนั้นเนี่ยก็จะ 60 ปีแล้วนะครับที่อังกฤษรอคอยความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติดูทีมชาติอังกฤษชุดนี้ครับขนผู้เล่นสตาร์ระดับโลกมาอย่างที่บอกครับค่าตัวเนี่ยเกิน100 ล้านยูโรแล้วก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่าค่าเหนื่อยค่าตัวเนี่ยมากที่สุดแล้วในบรรดาชาติที่เข้าแข่งขันในยูโร 2024 นะครับทั้งจูดเบลลิงแฮมดีแคนไลส์แฮร์รี่เคนครับแล้วก็นักเตะคนอื่นๆมากมายนะครับโคพาเมอร์จอห์นสโตนบุกโยซาก้าแล้วก็ฟิลโฟเดนแต่ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ครับ อังกฤษของแกเรธ เซาเกตถูกตั้งคำถามมากมายแล้วก็วิธีการทำทีมนะครับเพราะว่าฟอร์มของเขาเนี่ยกระท่อนกระแท่นสุดๆเลยนะครับแต่ด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยมีดวงนะครับในหลายๆรอบที่ผ่านมาและตั้งแต่การผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เนี่ยอังกฤษถูก คู่แข่งนำก่อนนะครับแต่ว่าสุดท้ายพวกเขาก็สามารถ comeback กลับมาได้จนถึงในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยแหละครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่ง ของสเปนได้ จะบอกว่าอังกฤษบุญหมดก็ไม่ใช่ดวงหมดก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าสเปนนั้นดีจริงๆโดยเฉพาะในครึ่งหลังนะครับอังกฤษเนี่ยถูกบุกกดดันอย่างหนักนะครับสุดท้ายทีมเสีย2ลูกนะครับยังดีที่โคพาเมอร์ตีเสมอมาได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยครับบุกไม่สุดแล้วก็ น่าเสียดายครับที่แท็กติกของเซาเกตเนี่ยไม่กล้าเปิดหน้าแรกใส่กับทางสเปนนะครับสุดท้ายก็เสียประตูที่2พลาดโอกาสคว้าแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายนะครับ มุมมองส่วนตัวแล้วนะครับโคพาเมอร์ครับเป็นนักเตะที่น่าเสียดายที่ได้รับโอกาสค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าเขาแสดง ให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยมีความสามารถนะครับไล่ตั้งแต่เกมรอบรองชนะเลิศเขาใช้เวลาอยู่ในสนามไม่กี่นาทีแต่สามารถแอสซิสต์ให้โอลิวัตกินยิงประตูชัยได้ ส่วนนัดชิงชนะเลิศครับเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่า ความเด็ดขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์ของเขาเนี่ยช่วยทีมไล่ตีเสมอได้ครับแต่เสียดายที่เขามีโอกาสค่อนข้างน้อยนะครับอังกฤษหลังจากนี้ครับ โอ้ต้องบอกว่าอยู่ที่อนาคตของแกเรธ เซาเกตเลยอยู่ที่ FA ด้วยว่าจะให้แกเรธ เซาเกตคุมทัพต่อไปหรือถึงเวลาแล้วที่อังกฤษต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงถ้ามุมมองส่วนตัวนะครับอังกฤษต้องเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือแล้วนะครับ แม้ว่าเซาเกตจะพาอังกฤษเนี่ยเข้านัดชิงยูโรได้ถึง2ครั้งติดแต่ว่าเรื่องของความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมเนี่ยครับที่ต้องจับต้องได้ไม่เกี่ยวกับการพาเข้าชิงนะครับดังนั้นอังกฤษต้องถึงเวลาที่ต้องหาโค้ชคนใหม่เข้ามานะครับแน่นอนว่า หลังจากนี้เนี่ยคงไม่ใช่กุนซือที่เป็นชาวอังกฤษแล้วจะต้องมาคุมทีมชาติอังกฤษนะครับก็เป็นชาติอื่นก็ได้ที่มีคุณสมบัติที่เหมาะที่สามารถเลือกใช้งานนักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกได้อย่างลงตัวนั่นเองนะครับส่วน MVP ของรายการนี้ครับหรือว่ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมเป็นของโรดี้ครับไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าเขานั้นมีโอกาสเลยนะครับที่จะก้าวไปสู่การคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ นะครับโรดี้มีฟอร์มที่โดดเด่นกับแมนซิตี้แล้วก็ทัวร์นาเมนต์กับทีมชาติบางคนนักเตะนะครับ มีฟอร์มที่โดดเด่นกับสโมสรแต่ว่ามาเล่นกับทีมชาตินั้นก็ไม่เปรี้ยงปร้างนะครับดูอย่างจูดเบลลิงแฮมที่ประสบความสำเร็จกับทางเรอัลมาดริดแต่มาเล่นกับทีมชาติอังกฤษดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าโรดี้เนี่ยสม่ำเสมอนะครับทั้งแมนซิตี้แล้วก็ทีมชาติสเปนนะครับสถิติของโรดี้ในยูโร 2024 นะครับ ลงเล่น 6 นัด 1 ประตูมีสถิติการจ่ายบอลที่แม่นยำแล้วก็สูงมากๆนะครับอยู่ที่ 92.84% แท็กเกิลครับชนะ 3 ครั้งจาก 6 ครั้งนะครับแล้วก็มี 4 ช็อตบล็อกสำคัญแล้วก็นำบอลกลับมาให้ทีมตัวเองได้อีก 33 ครั้งโรดี้ครับสร้างประวัติศาสตร์เล่นให้กับทีมชาติสเปนไม่แพ้ใครมาแล้ว 474 วันครับนับตั้งแต่แพ้ให้กับสกอตแลนด์ในยูโรรอบคัดเลือกเมื่อวันที่ 28 มีนาคมปี 2023 นะครับแน่นอน ฟอร์มของโรดี้ถึงตรงนี้ถึงเวลาแล้วครับที่นักเตะที่เป็นผู้ปิดทองหลังพระไม่ใช่นักเตะที่ทำประตูได้อย่างถล่มทลายเหมือนพวกเมสซี่คริสเตียโนโรนัลโดแต่ฟอร์มแล้วก็ผลงานแชมป์เป็นรูปธรรมอย่างโรดี้คู่ควรกับรางวัลบัลลงดอร์เป็นอย่างมากมันก็อาจจะมองได้หลายมุมนะครับหากโรดี้ไม่ได้แชมป์ก็มีอย่างปีที่เวสลีย์ สไนเดอร์ครับที่โดดเด่นกับอินเตอร์มิลานก็ไม่ได้แชมป์เช่นเดียวกับปีที่จอร์จินโญ่ประสบความสำเร็จกับเชลซีก็ไม่ได้แชมป์ดังนั้นต้องมาลุ้นครับว่า โรดี้จะไปได้ไกลถึงการคว้ารางวัลบัลลงดอร์หรือเปล่า ส่วนเจ้าภาพเยอรมันครับโอ้โหต้องบอกว่า แน่นอนการเป็นเจ้าภาพยูโร 2024 ตั้งเป้าเป็นแชมป์ก็ทำได้ดีมาตลอดนะครับจนสุดท้ายแล้วแหมไม่น่าเชื่อครับรอบ8ทีมสุดท้ายมาเจอกับสเปนทีมแชมป์เนี่ยครับ ซึ่งแฟนบอลหลายๆคนต่างยกให้แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่มันที่สุดในทัวร์นาเมนต์นะครับเปิดหน้าแลกกันตลอดใส่กันสุดแบบแฟนบอลไม่มีง่วงนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องยอมครับให้กับสเปนที่ดุดันกว่าแล้วก็เอาชนะเยอรมันไปได้เชื่อว่าในฟุตบอลโลกปี 2026 ครับหากยูเลียนนาเกลมันเนี่ยยังคุมทีมอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่น่ากลัวแล้วน่าจะก้าวขึ้นมาต่อกรกับทีมชาติสเปนที่คุมทีมโดยทางฟูเอนเต้ได้นะครับเพื่อนๆหรือว่าแฟนไทยรัฐสปอร์ตเนี่ยมีมุมมองเกี่ยวกับยูโร 2024 ครั้งนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็อังกฤษที่ไม่ได้แชมป์ที่ไม่ประสบความสำเร็จในยูโรคราวนี้ 2 ครั้งติดต่อกันเนี่ยเป็นเพราะแฮร์รี่เคนหรือเปล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Thairath Sport เอาไว้ด้วยนะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ